สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ RGspider นะครับ เจอกับผมแรงโก้ผู้ที่จะพาทุกคนไปดูแมงมุมกันนะครับ มุมเดิมที่คุณเคยนะครับ วันนี้ที่รอคอยก็ได้มาแล้วนะครับผม เอ่อหลังจากที่ผมได้สั่ง Mexican Fire Leg ตัวผู้นะครับ แล้วก็รอให้เขาทำ spider web ซึ่งตอนนี้เขาทำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมา ทำการผสมแมงมุมทารันทูล่า Mexican Fire Leg ให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ เดี๋ยวไปดูตัวเมียกันเลย นี่ก็จะเป็น Mexican Fire Leg เพศเมียนะฮะ ทำเลตรงไหนดีนะฮะ ข้างล่างดีกว่าปลอดภัยกว่านะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวขอไปหยิบตัวผู้มา โอเคนะครับผม เดี๋ยว ผมไม่แน่ใจว่าเห็นไหม น่าจะเห็นเนาะ ไม่ต้องใช้ไฟนะทั้งนั้น เดี๋ยวขอไปหาอุปกรณ์นะครับ เพราะว่า ใช่ว่าทุกทุกครั้งที่ผสมเนี่ยจะราบรื่นทุกครั้ง บางทีตัวเมียก็กินตัวผู้ได้ เดี๋ยวไปหาอะไรมากั้นไว้เขาไว้ก่อนนะฮะ ซึ่งผมได้เตรียมอุปกรณ์ไว้แล้ว จะมีอะไรบ้าง มี forceps ที่จริงหาอะไรก็ได้ที่เป็นกำแพงนะครับ ไว้บล็อกเวลาตัวเมียเนี่ยจู่โจมตัวผู้นะฮะ ไม่ฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราไม่หาอะไรมากั้นขวางนะ บางทีตัวเมียมันหิวหิวมันกินตัวผู้เลยนะฮะ ต้องหาอะไรมากั้น กลางไว้นะครับผม เพื่อที่เราจะได้ช่วยตัวผู้นะฮะ โอเค สวัสดีนะ นี่ก็จะเป็น Mexican Fire Leg เพศเมียนะครับผม สวยไหม สวยมาก ผมมีสามตัวนะฮะ ไม่รู้ว่าตัวผู้ตัวนี้นะฮะ จะอึด ได้แค่ไหนนะฮะ โอเค เดี๋ยวมาเปิดตัวผู้กัน เริ่มแรกเราต้องใช้กล่อง ก่อนที่ไปผสมพันธุ์เนี่ยผมต้องบอกก่อน ผมเอาตัวเมียกับตัวผู้เนี่ยกล่องเนี่ยมาอยู่ใกล้กันนะครับ เกือบอาทิตย์นะฮะ เกือบอาทิตย์ได้ แล้วทีเนี้ยหลังจากที่ผสมมานะครับ ผมไม่ได้เห็นหรอกตอนที่ตัวผู้เขาทำ spider web นะครับ เดี๋ยวผมเปิดกล่องตัวผู้มันวิ่งออกมาแน่ คือเพื่อนๆเห็นในกล่องไหม ที่สีน้ำสีฟ้าฮะ ที่เห็นใยเป็นปั้นๆไหมครับ นั่นก็คือหลังจากที่ตัวผู้นะฮะได้ทำ spider web เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ใยมันก็จะเป็นแบบนั้นนะครับ จะเป็นเอ่อปั้นๆนะฮะ เป็นขาวๆกล้องไม่โฟกัสเห็นไหมนะฮะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู นั่นมันใจร้อนมากเลยตัวผู้ผม โอ้ย ลงก่อนได้ไหม ของนี้มา โอเค ช้าๆนะเพื่อน ไม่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 วิ่ง ฮะโอเค เพื่อนๆเห็นไหมนี่นะฮะนี่ที่เป็นปั้นๆตรงนี้นะฮะก็คือหลังจากที่เขาผ่านการทำ spam web เป็นที่เรียบร้อยก็จะเป็นใหญ่แบบนี้นะฮะโดยการทำ spam web เนี่ยเขาจะนอนหงายท้องนะครับแล้วก็เอานวมที่ที่ผมเคยบอกว่าเป็น pedipalp ครับที่อยู่ตรงกลางนะครับบริเวณตรงนี้ฮะมานอนเล่นนะครับมานอนเล่นลักษณะการเล่นก็นอนหงายแล้วก็เอาไอ้ตรงนี้นะครับมา มาทำทำแขนขยับไปขยับมาอย่างนี้นะครับผมไม่รู้จะอธิบายยังไง เดี๋ยวไว้มีโอกาสหมอกหมอกเจอตอนที่เขาทำ spam web เดี๋ยวค่อยมาถ่ายให้ดูนะฮะ ตอนนี้เราก็แค่รอนะครับ คือบางทีเนี่ยการผสมแมงมุมเนี่ย เป็นชั่วโมงเลยนะครับ รอตัวผู้เขา dancing <laughs> ก็คือเขาจะ ไร่รำนะครับการใช้ขานะครับเคาะที่กล่องนะครับและถ้าตัวเมียเนี่ย เคาะตอบรับนะครับก็เขาก็เลยเข้าไปซ้ำเลยนะครับ <laughs> ผมเคยผสมพันธุ์ไป หนึ่งครั้งนะครับเมื่อนานมาแล้วนะครับตอนที่ผมทำอีกช่องหนึ่ง แล้วก็ได้ลูกมาแต่ไข่เสียทั้งหมดเพราะว่าผมใจร้อนนะครับผมก็เลย รีบแยกเขาออกนะครับ เหตุการณ์ยังปกติครับเพื่อนๆทีนี้ มาดูตัวเมียดีกว่าฮะตัวเมียก็ ไม่ตอบสนองอะไรเลยตัวผู้ก็ ไม่ทำอะไรเลย <laughs> ได้ไหมวันนี้ ฮะ คือการผสมพันธุ์เนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าสำหรับคนที่ไม่รู้นะโอเคสำหรับใครที่เลี้ยงอยู่แล้วผมว่าก็คงรู้แหละนะฮะ ใช่ว่าเราจะมีตัวเมียนะครับแล้วก็มีตัวผู้แล้วก็จับผสมได้เลยนะครับผมต้องเกริ่นก่อนว่าตัวผู้เนี่ยต้องเป็นคราบสุดท้ายนะครับผมต้องลอกเป็นลอกคราบเป็นครั้งสุดท้ายนะครับแล้วก็มีนวมนะฮะถ้าไม่รู้จักนวมคืออะไรก็ย้อนไปดูคลิปก่อนที่ผม ที่ผมสั่งไฟเล็กตัวผู้มาผมอธิบายไว้แล้วนะครับผมมีนวมนะครับมีนวมมีถุงน้ำเชื้อนะครับที่เพชรดิพาวคู่หน้าหรือมือมือมือแมงมุมมาข้างหน้าครับ ซึ่งมันพร้อมที่จะผสมพันธุ์และถ้าเราครั้งสุดท้ายนั้นเราจับได้เลยแต่ก็ตัวเมียต้องดูด้วยว่าอายุเขาถึงไหมนะครับไซส์เขาได้ไหมนะครับผมถ้าตัวเล็กเกินไปอายุไม่ถึงก็ผสมไม่ได้นะครับผมบอกก่อนเลยโอกาสติดน้อยมากแล้วก็ตัวเมียเขาจะไม่ยอม นะครับจากประสบการณ์โดยตรงจากผมนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ย ประมาณ สี่ห้า ปีได้ผมซื้อมาจากเพื่อนอีกคนไม่ได้เลี้ยงเขามาตั้งแต่เด็กๆหรอกนะครับตัวผู้ก็เหมือนกันแต่ผมมีสามตัวนะครับเลี้ยงไว้ตอนนานได้แหละตั้งแต่เริ่มแรกเลยหลังจาก Golden Knee นะฮะก็จะมีไฟเล็กนะครับมี Red Knee มี Flame Knee นะครับมี เอ่อ Pink Rosy อะไรพวกนี้นะพวกโลกใหม่นะครับแต่พวกนี้มีขนคันต้องระวังหน่อย ตอนนี้ห้านาทีผ่านไป ไม่เกิดอะไรขึ้นเลย โอเคเดี๋ยวผมขอกระตุ้นตัวผู้สักหน่อย มานี่ เจอแล้วครับเจอกันแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวผมขอหยิบฟอสซิล ไว้กันตัวเมีย แต่ตอนนี้เหตุการณ์ยังปกติผมว่าตัวผู้ก็ไม่เคยผ่านการผสมซึ่งลอกคราบได้ประมาณเดือนกว่านะฮะ เขาน่าจะแข็งแรงอยู่นะครับเรา คอยระวังกันตอนนี้เริ่ม เริ่มแล้วครับ เริ่มแล้ว นานๆเริ่มเห็นขาไหมฮะ ขาตัวผู้เริ่มที่จะเอ่อสั่นๆนะครับ คือเขาส่งสัญญาณไปหาตัวเมียนะฮะ อ่าเริ่มสั่นๆแล้วเพื่อนๆเห็นไหม โอเค ซูมให้ดู อ่าเห็นไหมขาสั่นๆไหม คือตอนนี้เขากำลังส่งสัญญาณบอกตัวเมียว่าเฮ้ยเราพร้อมแล้วนะเจ้าพร้อมหรือเปล่า โอเค ทีนี้เขาเข้าหาตัวเมียแล้ว เริ่มที่จะ โอเคฝังไว้ก่อน เริ่มแล้วนะครับ โอ้ยเกือบไปแล้วไง โอ้โห ครับ โอเค ผสมนะครับตอนนี้เริ่มแล้วละ คือเริ่มแล้ว ครับ เดี๋ยวผมขอย้ายไปนั่งตรงโน้นดีกว่านะฮะเห็นง่ายกว่าตอนที่ผสมนะฮะ โอเคตัวตัวเมีย โชเกียวให้เห็นแล้วนะครับตอนนี้ เออ อย่านะโว้ย ครับ เคี่ยว ผมกลัวมากเลยตอนนี้ อย่ากินนะโว้ย โอเคนะฮะเห็นข้างล่างไหมครับเห็นข้างล่างไหมสังเกตข้างล่างนะเขาจะใช้นวมนะฮะ รัวเป็นชุดเลยเหมือนตีกลองเลย เดี๋ยวก็จะทำแบบนั้นอยู่ประมาณ หลายนาทีฮะแล้วก็สอดเข้าไปแล้วนะฮะเดี๋ยวมันก็จะดึงถ้าดึงแบบนี้ก็แสดงว่า คือเข้าไปแล้วนะฮะ หนึ่งทีนะฮะ ต้องย้ำนะเพื่อน นะฮะปลายนวมสีขาวๆเขาจะติดโอเคโอเคเดี๋ยวผม เอาไงวะ ไล่ตัวผู้ไปแล้ว โอเค ที่จริงมันต้องมีคนถือกล้องให้ผมนะฮะตอนนี้ <coughs> แฟนผมมันไม่ว่าง ทำไมต้องถ่ายเอง โอเคเอาอีกไหม อ่า นั่นก็คือเห็นนวมไหมฮะมันจะติดสีขาวๆอยู่นะฮะซึ่งเขาได้จิ้มไปหนึ่งทีแล้วเมื่อกี้ โอเค เดี๋ยวรอรอ ตัวผู้น่าจะไม่ไหวแล้วนะฮะน่าจะไม่เอาแล้วแหละ นะฮะ คือที่จริงอ่ะ ถ้าเขาใช้นวมสองข้างนะครับจิ้มทั้งสองทีโอกาสติดเยอะมากนะครับผม แต่ ครั้งนี้นะฮะเขา ทำการจิ้มตัวเมียไปแค่หนึ่งครั้งนะครับ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าติดไหมตอนนี้เขาส่งสัญญาณอีกแล้วนะฮะเดี๋ยวดูต่อไป ว่าจะเอากันไหม ผมว่าน่าจะไม่เอาแล้วแหละนะฮะ ซึ่งก็รอดูต่อไปนะครับผม ที่จริงการผสมพันธุ์เนี่ยนะฮะควรควรอยู่กันสักสองคนนะฮะอีกคนหนึ่งจับกล้องถ้าถ่ายเป็นตัวเองนะคือถ้าเกิดอะไรขึ้นมาเราจะได้ทำได้ทันนะฮะคือจะบล็อกตัวเมียไว้ได้ ซึ่งตอนนี้ตัว ตัวผู้ของผมก็ น่าจะไม่เอาแล้วแหละ เปล่าได้แค่ทีเดียวเอง ไม่เป็นไรครับก็หลังจากนี้ก็รอนะไฟเล็กมันจะท้องประมาณ สองสาม เดือนได้มั้งถ้าจำไม่ผิดเนาะ ตัวผู้ได้ดำแล้วหลังจากนี้ถ้าเขาจิ้มไปหนึ่งนวมแล้วนะฮะก็ต้องรอให้เขาทำสแปมเว็บใหม่นะฮะซึ่งอันนี้เนี่ยผมเอาออกเพราะว่าเสื้อเนี่ยผมเอาออกเห็นไหม เดี๋ยวเราให้เขาเดินในห้องไม่เป็นไรหรอกไม่มีใครอยู่นะ ไม่เอาออกคันนะที่จริงอ่ะ เดี๋ยวผมชินซะละ เอาวันนี้ออกไปเลยนะฮะ เอาออกทำไม เพราะว่าเราจะได้จำได้ว่าเขา ทำสแปมเว็บใหม่หรือยังนะฮะ โอ้ยโดนไปทีเดียวซึ้งเลยเหรอเธอ โอเคถ้าเขา ไม่เอากันแล้วนะครับก็เมื่อกี้จิ้มสำเร็จเป็นหนึ่งครั้งนะครับผม ก็เดี๋ยวผมมาถ่ายให้อีกทีหนึ่งนะฮะเอาตัวเมียตัวใหม่ลงนะครับผมจับตัวผู้ไว้ก่อนนะ ก็ถือว่าได้จิ้มหนึ่งครั้งแล้วหลังจากนี้ก็รอลุ้นเอานะครับคือ หลังจากนี้เราให้สังเกตว่าตัวเมียเนี่ยกินเยอะไหมนะครับมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งนะฮะถ้าตัวเมียตั้งท้องเนี่ยเขา คือมันจะกินเยอะมากๆกินเยอะอยู่ช่วงหนึ่งนะครับแล้วก็หยุดเลยหยุดไม่กินจนกว่าจะไข่นะครับผมถ้าเขาหยุดกินแล้วเนี่ยควรเปลี่ยนรองพื้นกล่องให้ดีเลยนะครับผมเพราะหลังจากนี้เนี่ย ตัวเมียจะอยู่นิ่งๆจนกว่าเขาจะวางไข่นะครับพอ เอ่อระยะตั้งท้องเหมือนที่ผมบอกประมาณ สองถึงสาม เดือนนะครับผมเราควรเปลี่ยนรองพื้นหลังจากที่ตัวเมียหยุดกินนะครับเพื่อที่จะเราจะไม่รบกวนเขาอีกแล้วหลังจากหลังจากที่เปลี่ยนรองพื้นนะครับ ก็คือ เปลี่ยนรองพื้นอีกทีหลังจากที่เราแยกไข่ออกจากแม่นั่นเองนะครับผมควรรองพื้นความชื้นอะไรควรออยู่ให้เหมาะสมนะครับเพื่อที่จะรักษาไข่นั่นเองนะครับถ้าพื้นแห้งไปนะฮะไข่ก็จะแห้งนะครับแล้วก็ไม่เกิดการฟักตัวนะครับถ้าชื้นเกินไปนะครับไข่ก็จะเป็นเชื้อรานะครับก็ไม่ฟักตัวเหมือนกันนะครับผมซึ่งต้องเอ่อหารองพื้นดีๆนะครับสะอาดสะอาดสำหรับเขานั่นเองนะครับผมเช่นถ้ารองพื้นเนี่ยเราจะผมแนะนำว่าเหมือนเขาเขาตั้งท้องใช่ไหมเขาเขาเขากินอยู่ช่วงหนึ่งแล้วก็หยุดกินแสดงว่านั่น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เขาตั้งท้องแน่นอนนะครับเราก็ ใส่รองพื้นปกติแบบนี้นะครับผมแล้วก็ใส่ขอนไม้เช่นนี้นะครับเพราะว่าถ้าสมมติชื้นเกินไปนะครับเขาก็จะมาอยู่ข้างบนขอนไม้นั่นเองนะครับผมซึ่งถ้ามีแต่รองพื้นเนี่ยผมไม่แนะนำเท่าไหร่นะครับรองพื้นแล้วก็หาอุปกรณ์อะไรก็ได้เหมือนเป็นท่อแป๊บแบบนี้ก็ได้นะครับผมเดี๋ยวเขา รู้สึกว่าชื้นเกินไปเขาก็จะมาอยู่ข้างบนนะครับผม โอเคนะครับหวังว่าทุกคนนะครับคงจะชอบคลิปนี้นะครับผม ถ้าชอบก็กดไลค์กด Subscribe นะครับให้ผมสักนิดหนึ่งเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนั่นเองนะครับผม สำหรับนี้ผมก็ต้องพาตัวผู้นะเขาไปพักผ่อนนะครับแล้วก็ตัวเมียนะครับก็เขาไปพักผ่อนเหมือนกันแต่เดี๋ยวผมจะมาจิ้มให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับผมว่าการผสมพันธุ์ครั้งต่อไปเนี่ยจะสำเร็จหรือไม่นั่นเองนะครับสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ